เอาเมื่อกี้ว่าอะไรนะสองงวดทำไมไม่มาบอกพ่อ
เออสองงวดคือว่ามาว่ากันจะ
มีไผมาหา
โอ
ให้รักถึกแม่น้ด้วยใจเนาะ
เออ
อืม
<laughs>
เออ
<laughs> วันนี้ไม่ได้ไปไหนบอกพ่อผม
มื้อนี้ว่าได้ไปได้จักตอกจักสามป่องก่อนสิได้เกี่ยวเขาแล้ว
โอ้ โอ้จะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะพ่อเนาะ
อ่าครับ อ่า
เอาก่อนอื่นก็มาหาคุณพ่อนะครับ
อืม
โอ้ดังคักดังทั่วบ้านเลยนะครับพ่อรัฐ
เออ
ถื
<laughs>
นะ
อถือกันได้สร้างบ้านติพ่อ
อืมเออ
สร้างสร้างบ้านเสร็จแล้วบอกพ่อ
ยัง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 บอกบัดนี้
โอ้ยังบล็อก
เจ้าว่าเจ้างวดนี้ละตัวทางหน้าพร้อม
เออ
อืม
สองงวดแล้วนะ เอฟ ซี นะ
มีเอฟ
โอ
ซี โทร้หาบ่ล่ะ
อืม มีอยู่แห่งน้อยๆ
ก็เนาะว่ามันบ่มีไผมาทาย
<laughs>
มันไม่มีไผมาไทยเด้
เนาะมัน
โอ้ <laughs> ไม่มีคนมาถ่าย
โอ้ย มาบ่ฮอดค่ายากหลายมื้อนี้ล่ะมันสิ
เออ
อืม
ถือกพ่อบัดนี้มาฮอดแล้ว
ถึงอีได้ได้ละมื้อนี้
ครับ
เลขฝันบ่อีพ่อ
ฝันได้งวดนี่
เออ
นั่นฝันว่าจังได
ฝันมันไปจับกบลงเอ้ยจับกบ
อืม
อืม
มันไปจับกบเลี้ยวขึ้นไปเป็นเห็นนกอยู่เรื่องหุ่น
ครับ
เอารถให้ง่ายๆเลยบ่ได้ยากเจ็ดเก้าหก
สามตัวเลย
แม่นครับคือตัวกันคือเอาเจ็ดเข้าไปใส่เก้าเจ็ดเก้าหก
ตัดเอาในนี้
ตัดเอาในนี้เลยครับ
เจ็ดเก้าหก
แมนครับสามตัวตัดเอาใน
เดี๋ยว
มาถึงได้เลขเลยนะ
นี้เลย
เดี๋ยวจะฟ้าวว่า
ตัดตัดเอาในนี้เลย
โอ
บัดจะฟ้าวตีเลขวัน้นี้อันเว้าความฝันเฮาก่อนฝันจังไดก็
เอาฟันไปจับกบนี่วะจับมันเป็นเจ็ดแล้ว
ฝันไปจับกบ
กบ
กบมันเป็นหยังพ่อ
แมนครับ มือมือนี่บ่พอเอา
มื้อนี้บ่
มันจับมันเป็น
บ่เอาตีนี่
เออเออเออก็แล้วก็แล้วแต่
มันเป็นหาพุ่นนี่มื้อนี่เออ
มันเป็นห้าเออมันเป็นห้าอันนี้ตัวนี้มันเป็นห้า
เออ เออ
เออกบเป็นหยังบัดนี้พ่อ
แมนมันเป็นห้า กบมันเป็นเก้าแล้วเลี้ยวขึ้นไปเห็นนกนกเป็นหก
เออ นกนกนี่เป็นหกบ่
ไม่ใช่ห้าเก้าหกบอกพ่อ
ฮะเอากันแล้วแต่ว่าพ่อมันได้เอาหกใส่ทีนี้มันเห็นหกก็พุ่นมันจับจับมันเป็นเจ็ดเลยจับ
อืมจับเป็นเจ็ด
แมนครับ
แต่ว่ามือนี่ไม่เอา
มือนี่เอาพ่อไปจับอะไรเด็กจับกบเลยมัน
อืม
อืมกบเป็นเก้า เก้าหยังก่อ
ครับ เก้าหก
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 เห็นนก
เจ็ด
นกเป็นหก
เจ็ด แมนเจ็ด
เจ็ดเก้าหก
มือเป็นห้า
มือเป็นหากัน <laughs> ยิบซี่เจ้าหาใส่ก็ได้เพราะว่าผมเอาเจ็ด
ห้า ห้าหยังก่อ
เจ็ดเก้าหกห้าเก้าหกแม่นบ่โอ
ครับ แมน
เอาง่ายๆ
้
คือกันนะเป็นตีได้ใครว่ามือเป็นหาก็หาเพราะว่าผมเอาจับเจ็ดเอาเอา
ครับ
เออ
จับนี่ตัวจับนี่ตัว
จับนี่เป็น
เออ
ตัวนี่
เจ็ด
ครับเป็นเจ็ดเก้าเลี้ยวไปเป็นหกบาทนี่
เจ็ดเก้าหก
ครับ
เจ็ดเก้า
อืม
ครับคันตัว
หก
อืม
รองนี่มันเป็นเก้าเจ็ด
อืม อืมเก้าเจ็ด
โอ
<laughs> ครับ
้
มีแค่นั้น
โอ้ตีง่ายๆนะพ่อเนาะ
ง่ายๆเลยตีง่ายๆขันเป็นหาก็ได้นี่เอา
ห้าเก้าหกเอาไหม
ห้า
ห้าเก้าหกเก้านั่นแม่นครับเท่านั้น
โอ้ มีแค่นี้
ก็เท่านี้ตัวเนาะ
มีแค่นี้
บางๆเลยมันพ่อ
ห้าเก้าหก
บางๆเลยเนี่ยนะมันเห็นจังสั่นเด้เนาะ
โอ
ห้าเก้าหก้
เพราะว่าเลี้ยวขึ้นไปเห็นนกก็จะว่าตัว
เก้าหกเอาวะนี่
เก้าเก้าหกแล้วตัวตัวตัวอาทิตัวเน่นน่ะนะ
โอ
ตัวตัวเน้นเลยพ่อ้พ่อ
ครับเลี้ยวขึ้นไปไม่เห็นนกไหม
เออ
แสดงว่าต้องอยู่หลังหลังตัวเก้าอย่างที่ว่าเนี่ยจับแล้ว
เออ โอ
คือคือจับ้มันเป็นเจ็ด
ครับ
กบมันเป็นเก้าแล้วเลี้ยวขึ้นไปมันเห็นนกจริงไหม
เออ
เนี่ยเขาเรียกเอาเก้าหกเลยนั่นแหละตัวเน้นเจ็ดเก้าหกแมนครับ
ตัวเน้นเลย แข็งๆเลยบอกพ่อ
แคนๆเลย
เจ็ดเก้าหกบ่ตัวเน้นตินี่
แม่น กันที่เสียวหาใช้เอาอะไรมาห้าห้าหกเจ็ดห้า
ล่องล่องตีเบิ่งเนาะ
เก้าหกครับร่องตีเบิ้งครับเบิ้งแต่ว่าผมผมผมมักเจ็ดแม่ผมจับว่าผมจับเลยนะ
ฝันเทียเดียวนี่บ่จ้า
ฝันทีเดียวเท่านี้เห็นไหม
แต่ว่าพ่อฝันทีไรมันจะออกสามตัวนะพ่อเนาะทุกครั้งเนาะตามลัทธิที่ผ่านมาเนาะ
แม่นอยู่ ครับ แม่น
เดี๋ยวนี้แสงบ่ลอยหรอบ่น้ำทงไห้ทงหน้า
อืม
บัวบ่มี
ปูอิหยังก่ออยู่นี่ที่ว่า
ผู้ผู้ลุบ
ปูลุบเนาะ
ครับเพิ่นบ่เพิ่นบ่ร้อยเห็นเลยเนี่ย
พ่อนอนหน้าผู้เดียว
โอ้ย นอนผู้เดียวนี่แหละ
จนได้สร้างเฮียนใส่พุ่นน่ะ
อืม
นี่ละนี่ละจะว่าจะให้แล้วกูว่านี่เจียบเมียนจังได๋
แม่นอนอยู่ไส
นอนอยู่นำลูกสาว
นอนในบ้าน
ไอ้หยางบ้านม่วงพุ่นไหม
โอ
โอ้อันนี้เป็นทงหน้า
ไอ้หยางบ่มีแห้ง
้
แม่นครับ
บัดนี้อันนี้คือ
ยายก็ถือสองงวดนี่เด้
นั่นคือพ่อบอกหมู่
อืม
อยู่พุ่นยายใจถือสองงวดนี่จะได้
แน่
สองงวดแล้ว
เออแห้งจะได้หน่อยนี่เด้
งวดนี้ยายได้ยัง
บ่รู้จักว่ะ
ยังเหรอครับอืมยังไม่รู้อืม
เออบ่ทันรู้จักเพิ่นนอนอยู่นำลูกสาวพุ่นพุ่น
แต่ของพ่อนี่คือเจ็ดเก้าหกกับห้าเก้าหก
แม่นครับ
โอ้มี
มีแค่นั้น
ย่ายย่ายถือจังหวัดก็พ่อ
ไม่มีแค่นี้เนาะ
สอง
<coughs> งวดนี้เราฝันไป
บ่ทันรู้จักบ่ทันเข้าพยาบาลถาม
ถามเบิ่งให้
ครับ
เอฟ ซี ได้เด้อบาดยายเราฝันแม่นเด้เราหันบ่กล้าออกกล้องเนาะ
แม่นอยู่ดิ เออให้บ่กล้าออก ได้ทีละสองได้สองงวดได้ได้เอาน้ำยายปอง
อ
อืมื
ม
แปลเงินให้ข่อยได้เด้อว่าซั่นงวดก่อนก็แปลให้
โอ้
อืม
สั่งเอาเงินรถติ
เออสั่งเงินแล้วโอ้คือแม่นแท้นี่ว่าซั่นดอก
บ่มาบ่มื้อนี้ยายบ่มาหน้าบ่
บ่ไปอยู่นำลูกสาวลูกสาวบ่สบาย
โอ
โอ้้
อยู่ข้าง
ก็สั่นสิได้ฟังยายเว้าเบิ่งดีเนาะว่าฝันบ่
อยู่ข้างสวนน้ำยายบ่สบาย ลูกสาวบ่สบายเพิ่นไปเข้ามาเรียน
เอาแกเลขเลขยายส่วนมากจะฝันเอาหรือหรือว่าไงครับ
แม่นแท้แล้วฝันเอา
เราฝันคิว
อืม
ฝันคิวเด้
บ่
ครับ
คน
อืมหันบ่มีไผ
นี่ล่ะแจ้งบ่ซื้อหลาย
ถามบ่นำเราเลยเนาะ
ผีนาผีนายังมาบอกเหมือนเดิมไหมพ่อ
ก็มาคือเก่าหั่นแหละปู่มันก็มาหาจังซี่ล่ะก็บอกนี่ก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
มาคือเก่าปะ ครับรอบนี้ฝันว่าได้จับกบเลย
แม่นครับว่าไปจับกบ
อื
ผมก็เลยตีว่าจับนี่เป็นเจ็ด
ม ครับ
กบเป็นเก้าเลี้ยวขึ้นไปมันเห็นนกนกเป็นหกหกเลยเน้นมั่นใจเก้าหกเลย ตัวเน้นนี่นี่
เก้าหก สามตัวแล้วพ่อ
ครับเจ็ดเก้าหกไหม
เจ็ดเก้าหกโอ
ครับ
้
แต่ว่าตัวรองนี่ก็อัน เป็นเจ็ดเก้าเจ็ดใส่ตัวบัดนี้
ตัดเอาในนั้นนะพ่อเนาะ
ตัดเอาในหันแล้วครับเก้าเจ็ดเก้าหก
อื
เท่านั้นล่ะ
ม พาดขนลุกเลย
ถูกจนได้สร้างเถียงนาใหม่
สองงวดแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อสองงวดแล้วนะครับ
อ่า
พ่อรัฐ
บ่มีไผมาติพ่อ
บ่มีไผมา
<laughs> โอ้ยเป็นตาน้อยใจนะพ่อเนาะ
เออ
คิดพ่ออยู่เด้อั่น
โอ้ย
โอ้ย
คือบ่มากันแม่นบ่
คือคือบ่มากันโอ้ยผู้ขาจะบ่ถึกเสียหลายจังว่าเนาะคิดว่าอยู่
ว้า
เออ
โอ้ย
คือบ่มาแม่นบ่
เออ
ยามมันถือบ่มาว่าติ
เออแล้วมันถึกบ่มาดอก
ว้าย เฮ้ยพ่อรัฐเรียกหาเลยนะครับผมคือบ่มา
เออ คือบ่มา
มาเด้อมาเด้อว่าติพ่อ
เออ
อืมสองงวดแล้ว
มาเอาแขนๆเลยว่าติ
เขียนๆเลย
ครับ
ตัวเดียวหางเดียวเอาตัวใดล่ะ
หางเดียวแขนๆเลยครับแม่น
ตัวใดล่ะ
คือผมมั่นใจครับคือ เจ็ดเก้าหกตัวเน้นนี่นี่
เจ็ด ตัวเน้นเลย
อ
ครับ
เหรอพ่อ
ืม
ใส่รถตัวเน้นพันคูณพันก็ว่าไปเลย
ตัวรอง เฮ้ยเท่าไหร่นะ
โอ
พันคูณพัน
้
โอ้
สามตัวอีหลี
สามตัวตัวเท่าใด
ตัวร่องฮะ
พันคูณพันได้ติ
พันคูณพันรถเจ็ด
โอ้
เก้าหก
โอ
คักอยู่
ตัว
้
เด้เนาะ
เน้นนี่ตัวร่องคือ
ห้า
ห้า กับเก้าเจ็ดนั่นตัวมีบ่เก้าเจ็ดอยู่หั่นเออนั่นละนั่นละหาเสียบ
อืม
โอ้
ใส่ในไพ่อยู่นั่นเลข
มันกลับหัวเป็นหกเจ็ดได้ไหมเนี่ย
จับ ครับได้
ตัดเอาในนี้เอาเนาะ
ครับท่านในหันละ
เอาว่าติ
อืมโอ้ไม่ต้องกลับเลย
ครับมีแค่นั้น
เด็กว่าหลายเนาะ
อืม
บ่ให้บ่ให้หลายผมไหม
อืม
คันว่าเป็นหาก็หาหาเก้าเจ็ดหาเก้าหกหาเก้าหาไปจังตัว
อืม
อ
อันนี้มักจัง
เดี๋ยวใกล้มือ
ื
ซั่นแต่ว่า
ม
ใกล้มือก็สิมาจอบอีกคือพ่อนอนหน้าล่ะสิฝันดี
ผมมันมักอยู่นี้ ครับ
นอนอยู่น้ำปูหลุมนี่ละ
ครับน้ำปูนี่ล่ะ
เจ้าที่เจ้าทานอยู่หน้าบัดช่วงนี้เขาสิได้เกี่ยวแล้วแม่นบ่พ่อ
ครับ
เออ
เขาสามที่มองสิได้เกี่ยวแล้ว
สิได้กินข้าวไหมล่ะ
เพิ่นได้กินเขาไม่ปูจะบ่ให้จะบ่สิดอกว่า
เออเอาสำรวจดูนะมันไหมาถือบ่
เขาปีใหม่นี่ละ นี่ละ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจังตามใหม่อีกก็ได้
ครับ
เพื่อเพิ่นนำมาบอกอีกเนาะ
อืม ครับ
ค่อยไปถ้าฝันดีกับเขาแล้วเนาะพ่อ
จำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่
หวยได้
เอาบอกนะ F เอฟซีนะ
ศูนย์แปดสองแปดห้าสองสี่สี่หกแปด
ครับ เอาอีกรอบนึงพ่อ
ศูนย์แปดสองแปดห้าสองสี่สี่หกแปด
โอ้ครับผม อันนี้เบอร์คุณพ่อ
นี่ละ
ยกให้เบิ่งเลยค่ะ
รัฐนะครับ
ครับ
โอ้ผีนามาบอกนะ เอฟ ซี
อืมจริงๆ
เท่านี้
เอาแคปไว้นะครับ
นี่ปูลุบนะ
ครับ
ตะกี้มันแสงเป็นเหล้าเลยเตะ
มันเสียงไปเล่าอยู่จะว่าใครเห็นเพิ่นดอก
พระเจ้ามาบ่พ่ออันยกข้างไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อยกคืออีกหน่อยอีกหน่อยครับ
เพิ่นก็จะให้เฮาตัวจะบ่บ่ปักนี่ห้วยเดี๋ยวขึ้นไปเป็นหกมันจะมีหกติดไปเลยนะว่า
เออให้ เอฟซีแคปก่อน อืม
คือมักแข้งเห็นว่าเอาไปเลขเจ็ดเก้าหกนี่สิเนาะ
อืม
แต่ว่าตัวรองมันไปชื่อว่ากับเก้าเจ็ดนี่ชื่อตัวกันถ้าจะลดลงมาเนี่ย
ครับ
แต่ว่ายายนั่นถือสองงวดแล้วนำให้แน่เด้อ
ใหญ่ ใช่